สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกับการทดสอบเจ้า ZOTAC Gaming RTX 3070 Ti กับเกม inZOI นะครับผม เดินซิมเกาหลีจ๋า ภาพสวยกับสเปคที่ผมใช้ทดสอบครับ เป็น Full HD จอ 24 นิ้วด้วย 165 Hz CPU ครับ ข้างจอ Ryzen 9 5900X นะครับ ผมเปิด MSI ให้ได้ดูกันแล้วว่าอุณหภูมิการทำงาน clock กินไฟเท่าไหร่ RAM 32 GB bus 3,200 ครับผมเมนบอร์ด B450M Legend ASRock นะครับผม ตอนนี้มาดูกันว่าการ์ด 3070 Ti การ์ดเก่าไม่มีมือหนึ่งแล้ว ราคา 8 9,000 ไม่ถึง 9,000 หรอก 8,000 กว่า 7,000 กว่า จะสู้ไอ้พวก 5060 Ti ได้ไหมนะครับ บน Full HD frame rate เป็นยังไงมาโหลด save แล้ว ลองดูครับ ผมจะ test เทียบกับ 5060 Ti ฉากเดียวกันด้วย เครื่องเดียวกันด้วย เครื่องนี้แหละนะครับ test แบบ manual แบบนี้เลยสเปคทุกอย่างเหมือนกันเปลี่ยนการ์ดจอเหมือนเดิมที่เคย test ก่อนหน้านี้ครับ มาดูกันครับ นี่ข้างจอครับการ์ดจอไฟสวย โหมดนี้สวย โหมดนี้สวย ตึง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 มาแล้วครับ เกมนี้กินแรมเอาเรื่องนะเนี่ย ฉากเดียวกันครับ เปิดเลยครับ เพ ฝนตกด้วยนะครับ มาดูครับ ผมปรับอะไรไว้ครับ ตัวเลือกครับ หน้าจอครับ เดี๋ยวผมดูกันนะ ตรงไหนวะเนี่ย ตัวเลือกเกม กราฟิกครับ Full HD ครับผม ตรงนี้นะเพื่อนๆ Full HD แล้วก็ Dynamic Resolution ไม่เปิด ถ้าเปิดข้างล่างจะปิดอ่ะ แล้วเรามาเลือกตรงที่ NVIDIA DLSS Super Resolution DLAA เลยนะครับ ไม่จำกัด frame rate ครับ VSync เปิดครับ ระยะชัดลึกเปิด เปิดหมดเลยนะครับ Ray Tracing ก็เปิดด้วยครับ เอาเลยแล้วเลยแล้วตรงนี้ Fallback Mesh อะไรไม่รู้นะครับ เอาสุดไว้ก่อนนะครับผม มันมีในระดับฮาร์ดแวร์อ่ะ Use Deep Information อ่ะ ตั้ง Ultra Preset นะครับ อ่ะ เลือกใช้ จะเป็นอย่างไร inZOI อะไรว่า inZOI อะไรไม่รู้ แล้วแต่จะเรียก เป็นยังไงครับ ไป เอาตรงไหนนะตัวอยู่ไหนเนี่ยอึ๊บอ๋อ เป็นไงครับ เกมยุคนี้ ไป เอาเพย์อยู่ไหนเนี่ย เพย์ นึกถึง GTA นะครับ Beach Playground วิ่งที่เดิมครับ เล่นได้นะครับเพื่อนๆ เอาจริงๆ เกมมุมมองแบบเนี้ย เล่นได้ระยะเนี้ย เล่นได้สบายเลยนะครับผม ใกล้ตัวนิดนึงแล้วกัน อ่ะ มาลองดู frame rate เฉลี่ย 50 ต้นๆ นะครับ ปรับสุด inZOI อินซุย inZOI อะไรเนี่ย ภาพสวย แสงดี ฝนตกด้วย น้ำทะเลมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นคลื่นบึบบับบึบบับกันนะ <laughs> เกมกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะครับ เห็นไหมดูคลื่นน้ำมันเป็นกันนะ ปึ๊บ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 ยังทำไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ 50 ต้นๆ ถือว่าเล่นได้ เกมมุมมองแบบนี้สบายมากเลยนะครับ ไป test ที่เดิม เดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้นนะครับ test แบบเดียวกับตอนที่ผม test เครื่องใหญ่เนาะ นี่คือ Full HD อุ้ยแต่ถ้าเอาไปเล่นสเกลที่สูงกว่านี้น่าจะไม่ไหวว่ะ ใช่ ถ้าปรับสุดนะ ไม่น่ารอด เกมนี้น่าจะกิน VRAM เยอะอยู่นะครับ วิ่งได้ 50 กว่าเนี่ย แค่ Full HD นะ แล้วปรับสุด ถ้ามองสเกล 2K เนี่ยไม่น่ารอดละนะครับ ถ้า 2K ไปไม่รอดแน่ ผมบอกเลย น่าจะเจอ 30 เฟรม 40 ต้นอะไรเงี้ย วิ่งที่เดิมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปต้องลดเหมือนเดิม ไปต้องลดนะครับ inZOI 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 อะไรเนี่ย <laughs> แล้วแต่จะเรียกครับ ไปสิครับ ไปแล้วคุณพี่ จริงๆนะ เล่นบน 4K มาแล้ว แล้วมาดูภาพบน Full HD ผมว่ามันไม่น่าเล่นไปแล้ว ภาพอะมันเหมือนแบบภาพมันคล้ายๆกันไปหมดเหมือนตัวการ์ตูนวิ่งๆ <laughs> อ่ะจะว่าผมนะ มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ นี่ ray tracing ครับ มีเงาสะท้อนบนรถด้วยเหมือนเทสลาเลยเนี่ย ตูดมันคล้ายๆกันเลย อ่ะ พอมาวิ่งเจอเลเจออะไรบน เขาเรียกว่า detail มากขึ้นนะ เฟรม 40 กว่าๆเอาเรื่องนะ มันก็ยังเล่นได้อยู่ครับ เกมแบบนี้ ระยะห่างๆวิ่งไกลๆอย่างเงี้ย ได้อยู่ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ปรับสุดทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเล่น ให้มันเล่นได้ดีกว่านี้ก็ลดนิดๆหน่อยๆก็น่าจะพอไหวนะครับ เอาสัก 50-60 เฟรม ไปปรับลดแสงลดอะไรนิดๆหน่อยๆน่าจะเอาอยู่ แต่ว่า 40 กว่าๆ 50 กว่าๆสำหรับเกมแบบนี้ผมว่ามันเล่นได้แล้วนะครับ ประมาณนี้สำหรับการทดสอบ inZOI เราจะออกไปอีกฉากหนึ่งไหม ไม่เอาดีกว่า test แค่ตรงนี้ดีกว่า ผมจะได้ไม่ต้องแบบรีตัวละครซ้ำไปซ้ำมา เอาฉากเดียวเพราะว่าเรา test แบบใหม่แล้วเนาะเราไม่ได้ test เหมือนเครื่องใหญ่นะครับ เอาแค่ฉากเดียวก็พอรู้เรื่องแล้วอ่ะ inZOI สบายเล่นได้อยู่นะครับ แม้ว่าจะ 40 ต้น ดีดไป 50 หน่อยๆอะไรเงี้ย มันก็เล่นได้ ระยะห่างมันได้อยู่ แต่ก็อาจจะเหนื่อยเล็กๆ มีอึกอักเป็นบางครั้งบ้างนะครับ โอเคครับผม เจอกันเกมหน้า